หวัดดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี แฟนคลับสุผู้สุคน มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวซอยผู้ใด ซอยแม่ครัวที่สวยที่สุด ให้พี่น้องทายว่าระหว่างคำว่าสวยที่สุดระหว่างแม่นุ่ยกับแม่บุญผู้ใดเอา
หลาย
เห็นแต่แขนไวๆอยู่เอา อย่าปากแกแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นเจ้าของแม่ใหญ่นี่ อ้าวนี่เด้พี่น้องมาแล้ว
ค่ะ สวยบ้านได้แล้วค่ะ สวยเสียงสิสวยอยู่
มื้อนี้เราเฮ็ดหยังกินแม่
ว่าสิผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊วสู่ลูกสู่เต้ากินมื้อคืนเพิ่นอันเอา เอฟ ซี เอาเส้นให้
เอฟ ซี เมนู เอฟ ซี พ่อแหลมเขาเอาเส้นมาให้
อืม
ก็เสียวมาให้สองร้อยโลค่ะแล้วมาร้อยเดียวค่ะ
<laughs>
จนได้ใส่หกล้อ เป็นคนดีหลายมันอยากเห็น ทีมงานสาวน้อยได้กินค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้โยให้ยิง
จ้า เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเพิ่นรวยอยู่แล้วก็ให้เพิ่นรวยไปอีกเด้อค่ะ
สาธุเด้อคำอวยพรนี่ให้โง่ขึ้นมาหาผู้เฮ็ด
ไปยามใดก็ให้เห็น เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นมีน้ำใจกับสาวน้อยกับทีมงาน ขอบคุณหลายๆค่ะ
อันนี้คือเอิ้นผักหยัง
ผักหยังติผักขะลุง เรียนได้บ่ขึ้นเวทีได้บ่
อะไรผักขะลุงอ่ะ
เอาก็ไม่ใช่ผักคะน้าไง
อ๋อ
ผักขะลุง
ได้ได้ได้
ได้นะเก็บไปเล่น
แล้วแล้วแล้วถ้าผักคะน้าเป็นเป็นไง
ผักคะน้าก็จะอ่อนกว่าผักขะลุงก็จะเป็นลูกผู้น้อง
อ๋ออันอันนี้แสดงว่ามันแก่ใช่ไหม <laughs> ก็เลยผักขะลุง
ค่ะมันแก่แล้ว
เป็นฮัดเล่นตลกพี่น้อง
ค่ะ ไปแย่งอาชีพยายป่วง
เอาเสียเงินเฮีย หนูบ่ได้ยิน
กินหมวก
เมื่อคืนเราถามว่า มันอัน เอาปฏิทินก็ได้ซื้อที
เออ
ก็เลยก็เลยเอาปฏิทินมานำมันมาปฏิทินก็ได้ซื้อทีหมู่บ้านวางได้ยังไงใหญ่
แปลว่าหยัง มันได้ยินว่าจังได
<laughs> ผัวแค่ถามจะเลี้ยงผัวมันเนี่ย
อ๋อ โอ้ยลูกเอ้ยมันยังหยุดรอบมักเสียงแกซั่นว่าผมมักยังนี่หัวว่าซั่นว่าหูหนวกตัวนั่นล่ะผมมักมักซั่นว่ามื้อคืนน่ะ
นั่งใกล้ๆกันสี่เหลี่ยมเมื่อคืนนี่
เออ
บ่ได้ยินไหม
เออใหญ่ว่าติ
เมียวเมียว เมียว อีห่านี่เนาะไปเฮาได้ห่ากูมีไอ้นี่แม่นี่มาหาด่า ไปเฮาเอิ้นบ่ได้ยินไปเฮาด่าได้ยินไว้ไว้
เว้าเว้าอั่นว่าหยังแกบ่ได้ยินต้องเบิ่งปากคนนำแกจั่งสิรู้
อัน เออ เพิ่นไปเซเว่นบัดนี้เขาก็เลยได้ปฏิทินมา
อืม
มาแล้วเขาก็เลยผู้ผัวมันก็เลยมาเปิดเบิ่งมันเป็นอันดาราโป้ บัดทีนี้ก็เลยมาถาม
เนี่ย
เอาปฏิทินสุก็ได้ซื้อติ
ใหญ่ว่าติ
ใหญ่ <laughs>
ถ้าเจ้าพาลูกพาเต้าจังไรหลายมันก็ว่ามันเจ้าถามมันแต่โตนมันโตมันยังหูบ่ดีอ่ะเฮ็ดมันไปทั่วที
บ่ยามเต้นมันสิเต้นถือกลอง
เอออันมันว่าอันพอมันถามมันนั่นอันลาโตคือเสียงดีอยู่ย้ำโทนเสียงตัวเสียงตัวดีดีโตคือบ่ร้องเพลงพะนะมันก็สิเบิ่งปากพอนะมันก็เลยว่าโอ้หนูเคยขึ้นอยู่พ่อไม่ใช่นกน้อยหนูขึ้นสองเที่ยอยู่พะนะคือบ่คือบ่ร้องต่อบัดนี้คือหนูร้องบ่ถือคีย์ตอนนั้นว่า มันเรากับหัวนะเสียงมันเราเราส่วนมันเรามือเขาเสียงแต่งของออกงานมือมามางานล่ะเขาสิไปสารคามขอหัวว่าซั่นสนเสียงตัวดีอยู่เด้ว่าซั่นตัวคือว่าร้องเพลงตัวคือว่าขอเพิ่นขึ้นเวทีร้องอยู่พ่อเคยขึ้นสองเที่ยว่าซั่นแม่คือบ่ร้องต่อบัดนี้หนูร้องบ่ถือคีย์มันว่าเอ้หัว
เออ มันมันมันเป็นผู้ใหญ่อยู่เดะแต่ผัวมันเป็นเด็กน้อย
อืมหัวเล็กน้อยมันกันแม้นกันนี่ดีได้หลังดูแลกันดีดี
ตีผัวขึ้นรถผัวผัวไห้ มึงนะบักนี่มึงมาเฮ็ดกูนะเดี๋ยวกูกูเฮ็ดขึ้นมึงสิได้ไห้วึกๆเทิงรถอีกเด้
เนี่ยว่า
เออผัวหยอกว่าเมียบ่ได้ยินผัวก็เลยอีเนาอีหยังเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ อีหูหนวกได้ยินไหมนี่อาจารย์ว่าผัวว่ายังผัวเว้าเนาะได้ยินไหมนี่เออฮะมันเนี่ยถามว่าได้ยินไหมผมนั่นว่าเสียงซื้อเลขพอจดเอาจดเอาอยู่ได้ล่ะ
อืม
ว่าซื้อเลขน้ำเพิ่น
มันขายเลขได้ล่ะงวดนี้
เออขายเลข
เบิ่งแม่นเบิ่งแม่บุญเว้าพี่น้อง <laughs> กันหัวขวนคนว่าหั้นหัวจะได้หมูบหัวคันได้หัวขวนคนเป็นจั่งซั้น
น้ำตาไหลเลยค่ะ
คันได้หัวขวนคนเป็นจั่งซั้นแหละ
เสียงหัวกับเสียงอันด้านในทอกันค่ะเสมอกันอยู่เอามือไปพอปลาอยู่
มื้อนี้แม่ครัวได้เมนูหยังเนาะ
อ๋อ
โอ้ช่องใหญ่มาตำช่องน้อยนี่ล่ะพี่น้อง
อันนั้นใหญ่แล้วนี่
นี่
คอยว่ามันช่องเจ้าพุ่นแล้วต้องพอพญาในโตทอนมากินเขียวนี่จะสิใหญ่หยัง
เมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
เมนูผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊ว
ค่ะ
เฮ็ดราดหน้า
เอาคือมีผักคะน้า
ผัดซีอิ๊วค่ะ
เด้ใส่ราดหน้าบ่โอ้ใส่คะน้าพร้อม
ตลาดน้ำจะมีน้ำ ใส่ค่ะใส่ว่าได้ใส่ตะไคร้ค่ะมันมีใส่ไข่ไข่ได้สิดีมากเลย
โอ้
เพราะว่าของเราบ่ได้กินไข่ค่ะคาร่ำลำไข่ออกเราก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะใส่แต่หมู
พะลำไข่ครับพี่น้องครับบ่ให้ถ้ากินไข่สิเป็นโรคกระเพาะครับ
ค่ะ <laughs>
โรคกระเพาะขึ้นทันทีโอ้ผักคะน้างาม
โคตรยาเนาะ
เออแม่นอยู่ดอกก่อนเขาสิมาขายนี่เขาต้องเขาต้องเขาสิฉีดยาใช่บ่
ก่อนเขาสิมาขายบ่ค่ะเขาต้องตัดมา
เขาเขาต้องลกก่อนตัดก่อน
ต้องตัดมาค่ะ
คนละตัว
ค่ะ
อืม
แต่ละคนพี่น้องมุกแต่ละคนให้คิดเอาเลย แม่ครัวพ่อครัวก็บ่ธรรมดาเด้อมุกเม็ดบางใหญ่เนาะ
มันบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
เด้
อืม
มุกนี่แหมมุกนี่แหม
พอพญา
ว่า
เนี่ยเขาเอิ้นผักคะน้าเด้ค่ะเนี่ยอ่อนๆจังซี้ค่ะผักคะน้าค่ะ
เด้ เด้
อืมอืม
แต่ว่าถ้าถ้าถ้ามาจั่งซี้ค่ะถ้ามาจั่งซี้สิแก่จั่งซี้ค่ะ
ถ้าแก่เด้ เออเขาเอิ้นว่าหยัง
ผักคะลุงค่ะ ค่ะผักคะลุงผักคะป่าค่ะ
โอ้ โอ้นำบ่ทัน
พวกนี้คิดบ่ทันเลยค่ะ
คิดบ่ทัน
ค่ะบ่ทันแม่บุญค่ะ
เออผักคะลุงมาแต่ไสเนาะผักคะน้า ผักคะป้ามาแต่ไสไปคิดพ้ออยู่
แล้วแก่กว่านี้อะค่ะ
ลุงกับป้ากับน้าเนาะอ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
อันนี้อันนี้สิยำเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะคือจั่งตอนน้อยกว่าหมู่อันนี้ต้มให้หมูเนาะอันนี้คือสิแม่นราดหน้าอยู่
ต้มให้หมู
ค่ะ
ตอนนี้อันนี้ส่งยำๆส่งยำๆ เมนูเฮามื้อนี้คือผัดซีอิ๊วเนาะ
ผัดซีอิ๊ว
ค่ะ เห็นเสร็จไหมค่ะ
ฮะ
ไปเห็นเสร็จไป
ยังยัง
เบอร์ เอฟ ซี แฟนคลับให้มาหมดคืนในตั้งหลาย
ผัดซีอิ๊วกับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับลองมาลองมา
ค่ะ มันหลายแม่พอพญาจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยว่าเออเอาเส้นออกมาเฮ็ดเส้นออกไปก่อนซั้นดอก
อืม
วันนี้ก็พากันกินอันนี้ไปก่อนมันหลาย
อืมอืม
จนได้ฝากหกรอบกันมาแหม
เส้นน่ะ เส้นมันได้แกะก็บ่มันมันก็บ่เป็นหยังเด้แม่
เออ
มันเป็นหยังแต่ว่าเอาไว้หลายมื้อก็บ่ดี
มันสิอับ
ค่ะค่ะ
ไว้หลายมื้อมันสิอับ มันสิอับ ขณะนี้เวลาบ่ายสี่โมง
ประกาศหาไว้สุขุมให้แน่
พอเอานั่งนั่งอยู่
แต่เรา
ก็นั่งอยู่ เวลาบ่ายสี่โมงแก่ๆพี่น้องสี่ห้าโมงบ่ายสามบ่ายสี่โมงแต่ว่าแดดยังแก่อยู่คือเก่า
นี่บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย
โอ้ลุกแล้วเว้ย ลุกแล้วพี่น้องลุกแล้วมื้อนี้คือสิไหวอยู่ซั่นว่าเบิ่ง
ได้อยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
หายามากินอีกก่อน
ยาหยัง
เอ้า ว่ามันสิเป็นบ้ามันสิเบื่อยาแล่นลงหานเด้
เห็น เห็นหัวเตอหัวเตือนถ่ายคลิปอยู่เบิดปีเบิดชาติวันสิไข้บ่เป็นวันสิป่วยสิเอาไปเลยบ่แม่นซั่น
เด้อ คนผู้บักใหญ่ ให้เป็นคือกันล่ะไป
โอ้อากาศมันสิเนาะ
ข่อยได้ยังไข้บ่เป็น
เด้เฮ็ดจั่งใดซั้น
ในรอบแต่ว่า เฒ่าตายแล้ว
อืม
มันได้พ้อไข้จักเที่ยอยู่
โอ้สงสัยสิตายเลยเดะเนาะ
แม่นค่ะแม่นสิไปจั่งซั้นล่ะค่ะ
เป็นสงสัยเป็นเทื่อเดียวไปเลย
คือสิไปเลย
บ่ได้ยากยายากเภสัชบ่ได้ขายนำเลาดอก
อืม
ยาบ่ได้กินหมวยหมอบ่ได้ขาย บ่ได้เสียเงินจักเที่ย
เอามานี่แล้วเพิ่นว่าไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มันสิบ่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ช่าง นี่คือลาภอันประเสริฐลาภก้อนใหญ่
ตากดใหญ่เลย
แต่ละคนสิบ่คือกันได้เกิดมา สิบ่มีในจุดนี้ ถ้าลางคนถูกหวยรวยเบอร์เอาแต่เต็มเอาแต่ตายเป็นแต่ว่าเข้าโรงพยาบาลเอาแต่ตายเป็นคือกัน
แล้วพอมาแต่งวยเขาตอนในครัวแหละแม่ค่ะพวงอ่ะ
อืม แม่น
โอ้มีลาบก้อนใหญ่อยู่แล้ว
แม่นมีลาภก้อนใหญ่ งวยไปกินกับลาภแล้วเนาะ
โอ้ว่าอยู่
บ่ลาภก็ก้อยแล้วมันก็ เอาผู้ใดมาเปิดเพลงเสียงมันโอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
มีเพลงสอดแทรกเข้ามาแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักกะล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 อนหวัดดีสุคนจ้า
ค่ะ